สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Vios กันนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ครับว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง อันนี้คือถาดรองน้ำมันเครื่องนะครับ และตัวนี้บล็อก เบอร์นี้นะครับ 901 บล็อก Vios Honda Toyota ได้ครับ ตัวนี้ เจขันเบอร์ 14 นะ และนี่ก็คือกรอง น้ำมันเครื่อง ครับผม Vios กรองน้ำมันเครื่อง และตัวนี้ก็คือน้ำมันเครื่อง ใช้ของเชลนะครับ 5W40 รถแสนโลกว่าแล้ว อันนี้คือ กรวยถ่ายกรวยใส่น้ำมันเครื่องนะครับ ครับเอารถขึ้นนะครับเอาไม่แรงขึ้นนะครับไม่แรงขึ้นอันนี้อุปกรณ์ที่เพิ่มเติมนะครับ ตัวค้ำนะครับ2ตัวเลย ซ้ายขวานะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับแต่ตัวแม่แรงนี่เราก็ไม่ได้เอาออกเลยนะครับเราก็ยังคงไว้ นะครับต้องใช้ อุปกรณ์ช่วยนะครับไม่งั้นอันตราย ครับผมนี่ดึงก้านวัดขึ้นเลยนะครับ ดึงก้านวัดขึ้นนะครับจะดูสีน้ำมันเครื่องครับเนี่ยเป็นสนิมแล้ว ดำแล้ว ดึงไว้ มันค่อนข้างแน่นนะครับเปิดไม่ได้เดี๋ยวใช้ครีมในการหมุนออก ก็คือหมุนทวนเข็มนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา นี่คือ ถัง ฝาน้ำมันเครื่องนะครับก็เปิดไว้อย่างนี้นะครับไม่เป็นไร นี้เรามา ถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะครับครับผมนี่นะครับน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะ หมุนทวนเข็มนะครับ โอเค ใช้มือได้เลยนะครับ ใช้มือขันได้เลย เราเอาถาดระวางก่อนนะครับ นี่นะครับถาดวางข้างล่าง โอเค หมุนเลยนะครับ ลงแล้ว นี่ครับ ดำมากเลย หมื่นโล เดี๋ยวรอนะครับรอให้มันหมดก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมา ใส่น้ำมันเครื่องกัน ครับมาทำความสะอาดน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะครับ เตรียมไว้อันนี้อันเก่านะครับ เก่าเราทิ้งนะครับ ทำความสะอาดใช้กระดาษทิชชู่นะครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับ พวกเศษ เม็ดดินเม็ดทรายนะครับที่มันติดอยู่ตามเกลียวนะครับเนี่ยทำความสะอาดให้มันสะอาด เตรียมไว้ก่อนนะครับผม นี้แหวนใหม่นะครับแหวนใหม่ครับผม ใส่เข้าไปได้เลยนี่ครับพอดีเป๊ะ เตรียมไว้เลยครับ อันนี้แหวนเก่านะครับเนี่ยจะเห็นไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่าว่ามันเวลาเราขันเข้านะครับมันก็จะมีมันจะกินเข้าไป นะครับถ้าเรายังใส่ฝืนใส่อีกมันก็จะทำให้น้ำมันซึม ตัวแหวนใหม่จะเรียบเลยนะครับเนี่ย พอเราขันเข้าไปเนี่ยมันก็จะเข้าไป ติดกับ ตัวแข็งมันเครื่องเลยแล้วก็ขนาดแหวนนะครับ 1.2 นะครับ 1.2 มิล ของ Vios นะครับรถเล็ก จะขนาดนี้หมดนะครับโอเคนี่นะครับ น้ำมันเริ่มหยด ทีละน้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเอา ตัว ค้ำตรงนี้นะครับ ออกแล้วก็เราก็เอาตัว แม่แรงเข้าไปครับขันแล้วเราก็เอาให้มัน ต่ำกว่าฝั่งนู้นนะครับให้มันต่ำกว่าเพราะว่าน็อตรูน็อตมันอยู่ฝั่งนี้นะครับเราให้มันต่ำกว่าเพื่อที่น้ำมันมันจะได้ไหลลงมาอีกนะครับช่วยให้น้ำมันมัน เกลี้ยงขึ้นนะครับครับผมทีนี้เราเอาแม่แรง ขึ้นนะครับ เอาแม่แรงมาขึ้นฝั่งนี้ บวกไปแล้วก็เอา ตัวนี้ออกนะครับผม เอาออก จากนั้นเราก็เอาแม่แรงค่อยๆเอาแม่แรงลงให้มันต่ำกว่าฝั่งนู้นเลยนะครับ หมุนลงนะครับให้มันต่ำ ให้น้ำมันมันไหลลงเพราะว่าน็อตมันอยู่ฝั่งนี้ ครับเห็นไหมครับว่าน้ำมันมันไหลลงค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันยังค้างอยู่ เห็นไหมครับ เรายกฝั่งนู้นขึ้นฝั่งนี้แล้วเอาลงเลย เอาลงไปเลยนะครับเดี๋ยวรอให้น้ำมันมัน หมดอีกนะครับเห็นไหมครับถ้าเรายกสองล้อ ฝั่งที่เป็นน็อตรูน็อตมันก็จะสูงเท่ากัน เราต้องให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งที่เป็นน็อตเนี่ยต่ำกว่า โอเคครับผม น้ำมันก็ ไหล หมดแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ใส่ น็อตลงไป ขันทวนเข็ม โอเค นี่นะครับ ใส่ลงไป ขันให้แน่นนะครับ นี่ขันตัว ตามเข็มนาฬิกา โอเค ขันพอตึงมือ โอเค เรียบร้อย นะครับต่อไปเราก็จะมาเปลี่ยน เราจะมาถอดกรองน้ำมันเครื่องนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาถอดกรองน้ำมันเครื่องกันนะครับเนี่ยเราต้องมีตัวต่อบอกให้มันยาวนิดหนึ่งนะครับ มันจะได้ไม่ติด โอเคนะครับใส่เข้าไปเลย หมุนนะครับทวนเข็ม แน่นนิดหนึ่งนะครับ โอเค พอมันอันนี้แล้ว เราก็ มันก็จะมีน้ำมันไหลลงมานะครับต้องระวังนิดหนึ่ง นะครับ มีน้ำมันไหลลงมานะครับ นี่นะครับน้ำมันจะไหลลงมา เดี๋ยวเราก็ไปล้างทีเดียว คือ มันเปื้อนอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวไม่เปื้อน โอเคนี่ครับผม ออกมาแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้น้ำมันมันก่อนนะครับเดี๋ยวก็มาทำความสะอาด ครับผมเดี๋ยวเรามา มีกรองอันใหม่นะครับ แกะกรองอันใหม่กัน นี่นะครับกรองใหม่ เดี๋ยวเราจะทา น้ำมันไปนิดหนึ่งนะปกติก็มีมาอยู่แล้วแต่มันเหมือนมันน้อยหน่อย เราจะเอาน้ำมันทาชโลมตรงซีลนี่นะครับ เวลาเราขันเข้ามันจะได้ไม่ติดมากเกินไปเวลาเราขันออกมันจะได้ง่าย มันเปียก ตรงซีล นี่นะครับ อีกแล้ว ไปใส่กันกรองใหม่ไปใส่กันนะครับ โอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามา ทำความสะอาดตรง ที่ใส่กรอง นะครับสีดำๆคราบเนี่ยใช้กระดาษทิชชู่นะครับ ทิชชู่เช็ดไปก่อน ให้มันสะอาดก่อน นี่นะครับ มาสะอาดแล้ว โอเค ทีนี้เราก็ใส่กรองใหม่เข้าไป ครับ หมุนบล็อก โอเคประมาณนะครับประมาณหนึ่ง โอเคเรียบร้อยครับเราไปเติมน้ำมันเครื่องกัน โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันเครื่องกัน เดี๋ยวไปเทนะครับ ใส่ลงไปเลยน้ำมันเครื่องถังนี้4 ลิตรนะครับ เราจะเติมไม่หมดถังนะครับ เหลือไว้สักประมาณสัก2 นิ้ว เช็คดูน้ำมันเครื่องอีกทีหนึ่ง มันมีตัวกรองไอ้กรวยอันนี้มันมีตัวกรองนะครับมันก็เลยทำให้ น้ำมันลงช้า
แล้วอยู่ว่ะ
จะลงช้านิดหนึ่งนะเพราะกรวยเรามันมีตะแกรงรอง เศษ นี่มันไม่มี นะครับเดี๋ยวเรา พอก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดู ที่ก้านวัดนะ เดี๋ยวเรามาเช็คที่ก้านวัดก่อนน้ำมันกำลังลงไปครับรอแป๊บหนึ่ง น้ำมันลงให้มันน้ำมันมันลงไปให้หมดก่อน ตอนนี้น้ำมันก็กำลัง ลงไปข้างล่าง เราดึงขั้นวัดมาดูได้ครับดูก่อนได้นะ เห็นไหมยังอยู่ที่ปลายๆตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ยังเยอะเลยยังอยู่ปลายๆครับ อยู่ปลายๆเติมไปบางที มันอยู่ที่การถ่ายนะถ้าถ่ายออกหมดเยอะ4 ลิตรก็ได้ น่าจะถ่ายออกได้ดีนะครับ มาดูกันว่าเราถ่ายออกน้ำมันเก่าเราถ่ายออกได้ดีแค่ไหนก็ต้องมาดูว่าเราเท น้ำมันใหม่ไป มากแค่ไหนนะครับ ปริมาณน้ำมันใหม่เข้าไปเราจะรู้ว่าน้ำมันที่เราเอาออกเนี่ยออกได้มากได้น้อย อย่างที่ผมบอกไปนะครับตอนที่เรา ถ่ายน้ำมันเครื่อง เราต้องไปดูว่าน็อตเราอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา เราไปทำให้มันเอียง มันจะทำให้น้ำมันมันไหลออกได้เยอะที่สุดครับ อันนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง รอให้น้ำมันมัน ไหลลงไปในห้องเครื่องให้หมดก่อนนะครับ โอเคนะครับน้ำมันลงไปแล้ว เรามาดูวัดนะครับการวัดนี่ครับอยู่ประมาณนี้ระดับนี้เกินมานิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลาเราสตาร์ทเครื่องไปแล้วมันก็จะลดลงไปอีกนิดนึงนะครับ ถ้าน้ำมันลดหรือว่าลงไปเยอะเราก็เติมขึ้นไปอีก เดี๋ยวลองดูตอนที่เราสตาร์ทแล้วแล้วก็ทิ้งไว้ เดี๋ยวเรามายกก้านวัดอีกทีหนึ่งผมว่าน้ำมันก็คงจะลงไปประมาณนี้ ถือว่าเรียบร้อยนะครับผม จบคลิปแล้วกด ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ